นี่ก็ฟรีครับผมนี่ฟรีครับ
สวัสดีจ้าทุกคน
สี่สัตว์เทพเหมือนกัน
มื้อนี้บ้านเถ้าแก่หมูกระทะอีกแล้วจ้า
ตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ไม่แน่ใจตัวนี้ฟรีแน่นอนนะครับผมจากกิจกรรมการแข่งขันนะครับแล้วก็
หมูกระทะ
วันเดียว ตัวนี้คือไฮไลท์เลยเนี่ยอันแรกเลยเว้ย เอ็ม สี่
มาเด้อกินหมูกระทะกับยายน้องเด้อ
ได้หรือยังไง
อันนั้นหลานน้อยเห็นแค่มือก็พอ
รหัสสองปีมันก็ไม่ชัวร์อะไรอะไรมันก็ไม่ชัวร์แน่ๆไม่แน่ว่าน้องอาจจะเก็บมาเยอะนะครับแล้วก็สุ่มนะครับมันก็น่าจะได้
วันพักผ่อนวันพักผ่อน
อาจจะโชคดีเซ็ตครับผมมีแค่แมคลาเรนนะตัวนี้ชุดของผู้ชายมากนะครับฟรีเลย
สวัสดีจ้า มากินหมูกระทะกับยายน้องเด้อจ้ามื้อนี้
เป็นกิจกรรมสี่สัตว์เทพนะครับ สงสัยแค่โมลี่นี่แหละผมไม่มั่นใจเลยว่ามันฟรีหรือไม่ฟรีนอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับหลายชุดนี้ก็ฟรีแน่ๆครับฟรีครับร้อยเปอร์เซ็นต์แน่สำหรับชุดโมลี่ใส่แล้วนะครับใหม่ที่คอลเลคชันกันบ้างถ้าเต้นก็ตัวนี้ฟรีครับผมก็ฟรีครับกิจกรรมสงกรานต์
บ้านเถ้าแก่อีกแล้วครับ พัดลมมันเป่าไฟไปหนีไปป่ะ อืม
ไม่เบาไฟไง
ผมไม่มั่นใจจริงๆตัวนี้อ่ะตัวนี้ฟรีนะ
เดี๋ยวเพิ่มไฟหน่อย
ไม่เถียงกันตรงเม้นต์แล้วกันนะครับ อ่าเบบี้ชาร์กถ่ายแรงเต้นงุ่มง่ามกระโดดกาครับหลามแล้วก็
อันอันนี้ลงต้มเหรอ
ต้ม
มีสังคม ตัวนี้ไม่ได้ฟรีครับ แค่นี้ครับไม่มีอะไรแล้วเรียวมาสิบสองห้านะครับซึ่งถึงจะไม่ฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แค่สามปีครับเล่นมาหนึ่งถึงสองปีเนี่ยถ้าเติมน้อยขนาดนี้ก็เรียกได้ว่าสามปี
เด็กหูหนูนะคะ
โอ้ตะเกียบแบบอันเอียงเว้ยหนีบบ่ขึ้นจักเทื่อ
ได้ตัวนี้ก็ไม่มั่นใจนะ ไม่มั่นใจว่าฟรีไหมตัวนี้ฟรีตัวนี้ก็น่าจะฟรีตัวนี้ไม่มั่นใจเลยครับตัวนี้ฟรีแน่ๆครับตัวนี้ก็ฟรี
กินหมูกระทะกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่มั่นใจกระเป๋าหมีแพนด้าฟรีหรือเปล่าตอนนั้นก็ฟรีหมดนะผม
นี่
skin รถคือแบบ ไม่มีอะไรแล้วอะครับไม่มีอะไรเลยฟรีฟรีแน่ๆด้วยนะครับตัวนี้
มาบ้านเถ้าแก่ก็กินแต่หมูกระทะนี่แหละ
skin แมคลาเรนนะครับมีแจกแล้วแต่ผมก็
ยายน้องซอบ
เป็น skin สี่สัตว์เทพครับตัวนี้ฟรีตัวนี้ไม่มั่นใจตัวนี้ฟรีแน่ๆแมคลาเรนฟรีนะ
น้องยายน้องซอบกินหมูกระทะ
เอ็ม สี่ ครับน้องมีสอง skin ซึ่งก็มี skin ปืนนี่ครับบวกอัตรายิงสองนะเฮ้ยดีนะผมว่าดีนะ skin ปืนนี้แล้วก็มี เอ เค มังกรซึ่งก็สุ่มเก้าเพชรแล้วครับเลเวลสองเลยนะก็ไม่ได้เติมเลยเลเวลสองเติมผมไม่มั่นใจเลยแล้วก็มี skin แบบเป็นวันนะครับสำหรับ เอ เค นะไม่มีอะไรมากครับ เอ็ม สิบสี่ ครับเฮ้ย skin นี้ดีนะครับอัตรายิงสองมี skin บูย่าด้วยนะครับโอ้สกายชมพู
นะ
อร่อย
น้องก็ไม่ได้แจ้งผมไว้นะครับ
หมึกเหรอ
ครับ เป็น
นอนหรือเปล่าวะ
ควันนี่หว่า
มึก
มันจะตกใจทำไมวะ น้องได้แบบเป็นควันมานะครับสกายฉลาม
น้ำจิ้ม
มีบาฟ้ามีตัวนี้ครับบวก
น้ำจิ้มนี่มาทำใหม่อีกเหรอ
มาปรุง
damage สองเอ็มแปดนะครับซึ่งน้องคนนี้ก็มีเหมือนกันครับรหัส
ปรุงใหม่เพิ่ม พี่น้องเอ้ย
นะครับ เอ เอ็ก เก้าสี่
น้ำจิ้มแซ่บๆ
skin บูย่า เอส เค เอส คูมาแล้วก็มีบูมบิสกายไลน์นะครับ
อืม
damage บวกสอง เอ็ม ห้า ครับเอสไอ
น้ำจิ้มเขา
แล้วก็มีของแรงสี
น้ำจิ้มเขาก็อร่อย
วีเอสมีกระบอกเดียวนะครับ
น้ำจิ้มแซ่บๆ
เอส ไอ อัตรายิงสอง เอ็ม พี สี่ศูนย์ครับลูกซองครับของแรง
แต่แบบไม่ได้ปรุงก็อร่อย
ที วี สี่ ก็มีของสเปซครับ เอ ดับเบิลยู นะครับผมไม่มั่นใจเลยว่าน้องได้มาพร้อมกับชุดหรือเปล่า
ส่งสองรอบ
ก็มี skin เอ ดับเบิลยู นะ skin Desert ครับ
พอพอเต้มาส่งใช่ไหม
แรงสี่สี่เอ็ก ห้าร้อยของแรงสี่สี่ฟรีแน่นอนครับอันนี้น่าจะฟรี
ทำไมส่งสองรอบ
ก็ลืม
แล้วก็มาเป็น
ลืมน้ำซุป
หมัดไม่มีอะไรไอวอลมีสองอันเหมือนกันกับรหัสเมื่อกี้
ลืมน้ำซุปลืมผัก
เหรอ
เลยฟรีเหมือนกันอันนี้น่าจะแจกฟรี
กลับไปบ้านเมียก็บ่น
น่าจะมีแค่สองรหัสนี้นะครับเพราะว่า
โทรมาหาอีก
ส่ง
เดี๋ยวมันจะนานเกิน
รอบนึง
ส่งหมูเนี่ยนะลืมน้ำพริกลืมผักเอ้ยลืมไอ้
ไป แบบไม่น่าไหว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองร้อย
ลืมน้ำซุป
น้ำซุปกับผัก
เพชรครับจะได้อะไรไหมวะ
ใช่
เอา skin นกไปดีกว่าตัวนี้น่าจะเป็นมันมีอยู่แล้วนะครับ skin นกเดี๋ยวน้องจะไปเล่น
ลุยดิ
rank นะครับ
ลุยลุย
โอเคเอาหัวลงนะ
กินเลยกินเลย
หกสิบกว่า
อร่อย
อันนี้บูย่า
แซ่บน้ำจิ้มแซ่บเลย
บูย่าหัวใจนี่เลยผมว่าน้องอยากได้ปุ๊บเอาแค่นี้พอ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
เอาเพชรไปโยนทิ้ง
เขาปรุงเป็นเองนะ
เฮ้ยน้องมันสุ่มไอ้นี่ไปแล้วเว้ยผมว่ ผมสุ่มให้น้องคุณได้ดีกว่าเก้า
เอ้าเมื่อกี้แม่ขึ้นไปแม่ว่าแม่จะไปเอาแว่น
เก้ามา ไม่ออกว่ะ เอาเก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าออกแล้วเอา
ไปน้ำรถก็บ่ได้กิน
เอามาเก้าสิบเก้ามาออกแล้ว
อาหารแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะยายน้องชอบกินหมูกระทะ
เฮ้ย เอาสองร้อยเก้าสิบเก้ามาออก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 แน่นอนออก เอาสองร้อยเก้าสิบเก้ามาสองร้อยเก้าสิบเก้า
ไปน้ำรถก็กินแต่อาหารตามกล่อง
เออ มันไม่ได้เหมาะบนตู้นะครับทุกคนน่าจะ
อาหารตามสั่งใส่
เดี๋ยวลง
รู้กันอยู่
กล่อง
หน่อยลูก
แล้วว่าปืน อีโว มันไม่ได้เหมาะบนตู้อยู่แล้วนะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถามว่าเล่นมาสองปีแบบนี้แบบผมคิดว่าสายทีมอยู่ไม่ได้สำหรับเกมนี้ครับมันไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นให้เก็บให้ได้ตีบ้าง
พี่เอา ช้อน ลงมาเดี๋ยวใส่น้ำซุปอีกหน่อย ให้น้ำซุปมาแบบ
น้ำจิ้มอร่อย
นะครับส่วนน้องๆที่ผมติดต่อไปอีกสองคน
อืมปรุงใหม่
ปรุงเพิ่มไง
ปรุงใหม่ใส่ปลาร้าเข้าไปนัวพอดี
อืม
เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปแล้วก็ขอบคุณน้องทั้งสองคนที่
<laughs> ชีวิตขาดปลาร้าไม่ได้
ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องพอไว้แค่นี้ก่อน
ใส่ปลาร้าไปสองช้อน
บ้าง
เออมันอร่อยอ่ะ
ที่
มันก็เลยนัว
เอาว่าใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับแล้วก็เอามาเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ
มันนัว อ๋อ แซ่บบอ
แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์
แบบเวอร์วัง
แล้วน้องก็แซ่บ เห็ดเข็มทอง
วันนั้นวันแม่ก็
ฉลองเหมือนกันเหรอ
โอนตังค์ให้ยายซื้อให้ป้าก็ไปซื้อหมูกระทะ
อ๋อ หมูทะ
ให้ยาย ถามว่าแม่จะกินอะไรวันแม่หัวเราะ
อยากกินหมูทะ
บอก
คนแก่อยากกินหมูทะ
กินหมูกระทะเนาะบอกอ้าวแม่มีฟันเคี้ยวเหรอเตะเข้าโกเอา ขำมันเคี้ยวหลุกหลักหลุกหลักแล้วเตะเข้าโกเหรอ
กันตัวเนาะผู้เฒ่า
อืม ฟันไม่มีเด้
ทีนี้เป็นน้องขอ ยั่วยั่ว
คือ
หนูอยากกินแม่ไม่หิว
อืม
หิวหิวอะไรอ่ะ
เรายังไม่หิวไงวันวันที่
อุ้ยหมดไป หมด มีหยกไปหนึ่งกล่องแล้ว
ใคร นั่นเหรอโอ้โห
เทวดา
คนละครึ่งกับพี่พี
เฮ้ยนิดเดียว แง่มาก
นี่ไปน้องพีแล้วเหรอ
อือหือ
แม่ก็อร่อยเผ็ดนิดนึง สายพันธุ์เนี้ยมันอร่อยมันแห้งกว่าไอ้สายพันธุ์ที่มันออกน้ำออกน้ำตาล
อันนี้น้ำมันไม่เยอะ
ใช่สายพันธุ์เนี้ย
แต่ไอ้สีน้ำตาลมันจะเป็นน้ำมันเยอะน้ำมันจะนิ่ม
เอาไหม
อืมอันนี้มันจะกรุบๆเนาะ
อืม นี่อันนี้เลย พี่น้องเอ๋ย
หนวดหมึกกระดอง
สามสั้นยายน้องเนี่ยเนี่ย
เพิ่มน้ำหนัก
เพิ่มน้ำหนักลด เอาไม่อยู่แล้ว โหน้ำจิ้มแซ่บอะหรือพี่น้อง จิ้มแซ่บ อืม
เขาให้น้ำจิ้มมาสองสูตร
สุดยอด
เป็นแบบเหมือนอะไรนะเหมือนพริกเผาอ่ะอันนึง
อร่อย อร่อยสมคำล่ำลือ
อร่อยมาก
ปูอัดก็อร่อย
เบาๆค่ะลูกเบา
เส้น อันนี้โอ้น้ำเฮียซะเดี๋ยวหลานชายอันนี้
ๆอืมสามชุดเบา
หมูกระทะแปดริ้วเขามีมี่ยกนำได้พี่น้อง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ถ้าเป็นหมูกระทะไอ อรันเขาที่เป็นวุ้นเส้นเนาะ อันนี้เป็นหมี่หยก
ๆเหมือนสุกี้อ่ะ
กินเหมือนสุกี้อะ
เหมือนสุกี้บ้านแต่ร้านเขาเป็นสุกี้นะสุกี้หน้าเมือง
อ๋อ
ไม่ใช่หมูกระทะ
เขาก็เลยเป็นเป็นไอ้นี่มาแถมอันนี้มา
ก็เป็นสูตรของเขาสูตรหมูกระทะ
อันอันนี้ลงต้มหรือว่ากินได้เลย
ได้เลย
เอากินได้เลยเหรอ
ต้มต้มก็ได้
ได้หมด
เอาถ้างั้นเอาออกกลัวมันเละ
จะนิ่มกว่าเดิม
เออ นิ่มแล้ว อ๋อที่ตัวเองกินกินคือมันกินได้เลย
เขาลวกมาแล้ว
อืมป้าน้องไม่รู้ว่ากินได้เลยป้าน้องคิดว่าลงต้ม อืม ตะเกียบป้าน้องมันพิการ
ไม่เอาอันใหม่เอาอันใหญ่
มันหนีบไม่ติด เปลี่ยนตะเกียบกันพี่น้องเลย
ป้าต้องขอทิชชู่ ข้างหนึ่ง
โอเค อ๋อเขาอันเขาลวกมาแล้วพี่น้องกินได้เลยมีหยกนี่กินได้เลยว่าซั่น ปลากับบุเคยเนาะ
หมูโคตรเด้ง
อันนี้หม้อหม้อกระทะเขาเป็นทองเหลืองนะพี่น้องมันบ่มีควนเลย
น่าจะรอบนี้น่าจะเป็นกระทะเล็กมาให้
ใช่ไหมรอบนั้นมันดูแบบ
มันใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้อันนี้มันแคบไป
อืม ต้องบอกเขารอบหน้า
ปกติถ้าเอาย่างหมูกระทะน่ะ มันจะเป็นควันเนาะเป็นควันอันนี้มันบ่เป็นควันไฟอ่ะ อืม เส้นหมี่หยกเขาก็อร่อยนะ
อันนี้น่าจะสุก
แล้วขึ้นชื่อเนาะ
อืม
สุกยังเบคอน
ไม่น่าลูกกินทีเป็นกล่อง
น่าจะสุก
ไม่ปกติไปกิน เอ็ม เค กินอะไรพวกเนี้ย
ๆอืม
นางก็ฟาด
หมี่หยก หมี่หยกเขาอร่อย
มีหยกกับน้ำจิ้ม
ถ้าไปกินพวกหมี่หยกตามห้างอ่ะน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพี่ไม่ชอบรสมันไม่จัดจ้าน
ไม่ได้ปรุงเพิ่มเหมือนเราเนาะ
อืม เออน้ำจิ้มมันโอเคได้
เราใส่พริกเพิ่มใส่กระเทียมเพิ่ม
ถูกปากเรา
ใส่ปลาร้า ไอสูตรไม่ใส่ปลาร้าก็มีสูตรดั้งเดิมเขาอะ
อืมแซ่บอยู่ แซ่บแซ่บพี่น้อง
อีกแล้วเหรอ
สุดยอด บอกเลย แซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อ
คุณนะเราหนูใส่ไอ้นั่นด้วยนะ
ใส่อะไร
ไอ้ใบมะกรูดหั่นฝอย
ใส่น้ำจิ้มเนี่ยนะ
ใช่ บอกว่าประโยชน์มันเยอะไง
อืม
ค่าโควิด
ช่วงนี้อะไรเขาอะไรบอก
อะไรที่เป็นสมุนไพรใส่หมด
เกี่ยวกับโควิดใส่หมด
มันก็สังเกตว่าเราเคี้ยวๆเลยจะเจอไอ้ใบใบ
ติฝั่งนี้ว่างเอาหมูใส่สิลูก
ใบมะกรูด
อืมอันนั้นคือ
เห็ดเอ้ยแมงกะพรุน
แมงกะพรุนเหรอ
เอาฝั่งลูกก็มีใช่ไหมแมงกะพรุน ฮะ ฉลองพี่ตีได้งาน
ฉลองหลานชายจะไปทำงาน
ฉลองส่งคนไปทำงาน
ไปเรียนรู้ชีวิต
ส่งคนไปทำงาน
ของกินคราวนี้
เวลาน้องไม่มีตังค์ น้องจะได้โทรหาพี่ น้องชายอยากได้ เหมือนพี่อั๋นกับพี่ใหม่ไง
อืม
น้องคนนี้ก็บอก เต้ กล้าอยากได้
ตี
ให้พี่ตีเก็บตังค์ก่อนนะค่อยขอเขาอ่ะ
จะผ่อนให้เรา จะได้รู้จักเก็บตังค์
อืม
ให้ให้ทีเดียวมันง่ายเกิน
ถูกต้องต้องสอนเอา
โหสอนก็สอนเธอจ้าเดี๋ยวไปเห็นยืนร้องไห้อยู่โรบินสันแล้วคุณจะทำใจไม่ได้
อย่าบอกว่าอิ่มแล้ว
คุณไป
เออ
โรบินสันด้วยอ่ะคุณจะเห็นน้ำตาแล้วคุณจะทำใจไม่ได้
พี่ใหม่ทำใจไม่ได้
เออมีคนทำใจไม่ได้แล้วด้วย
ป้าได้ฉันก็ต้องได้
เออ
ปหกร้องไห้ก็อ่อนเกิน
เอออ่อนเกิน
ไม่ใช่ปหกปสี่
ตอนปสี่
ปสี่เหรอ
ไม่หมายถึงถ้าตอนนี้ปหกร้องไห้ก็อ่อนเกิน
เอออีกหน่อยก็ไม่ร้องแล้ว รู้เรื่องแล้ว อะไรก็เอาของเขามาเกือบหมดแล้วนี่
สันพี่น้อง
อยากได้กีตาร์เขาเขาก็เอากีตาร์ให้
เดี๋ยวนะ
เขาก็ซื้อใหม่ อย่าชอบสาวพี่แล้วกัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อยจริง
อืมน้ำมันน้ำจิ้มมันอร่อย อันนี้คือเขามีมาให้เหรอเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยว โชว์ก่อน อ่าปลาหมึกยัดไส้พี่น้องปลาหมึกยัดไส้ หมูหมูกระทะ แปดริ้วเนาะอันนี้สุกยังนี่แมงกะพรุนนี่
สุกแล้ว ฝันดีๆเคี้ยวดีอร่อย
อันนี้แมงกะพรุนเหรอซันหลานชายว่า ถ่ายคลิปยาวๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปนำรถบ่ได้ถ่ายอย่างเลยบ่กล้าลงรถเลยย่านโควิด อืม ผักบุ้งของเขาละมันหั่นมาใหญ่เกิน อันนี้ของเราหั่นใช่ไหม
อืม
อืม กินแค่นั้นแหละติ
อุ้ยเยอะแล้วป่ะ
โหเยอะว่ะซ่าน
แน่นอนอิ่ม อร่อยมาก
อร่อยน้ำจิ้มอร่อย อร่อยกว่าทุกครั้งเลยน้ำจิ้ม
ไม่งั้นไทยสุรินทร์จะขอสูตรนะ
เออ อันนี้อันนี้มึกมึกดองเนาะ เขาเรียกหมึกอะไรวะ
หมึกดองนั่นแหละ
หมึกดอง หมึกกรอบหมึกดอง
จุดเลย
ตัวเองกินไอ้นี่เยอะไป
มีหยก
น้ำ
กินหมี่หยกกินน้ำเป๊ปซี่ป้าน้องขวดนึงเกือบหมดเลยอ่ะ
พี่ตีจัดไป
กินน้อยๆจะได้ผอม
อืม แซ่บๆกินน้อยๆจะได้ผอมๆนะจ้าน
ๆขนมหวานขอเข้าขอเข้า อุ้ย ยุงเข้าบ้านลูก ยุงยิ่งเยอะอยู่เธอ ต้นไม้มันเยอะ
โอ้ยปกติหลานกินหลายกว่านี้นี่
จุก
จุกอะไรจุกหมี่เหรอ
ใช่ ขอพักก่อน
เลือกหลาย มันเป็นไปไม่ได้ที่จะอิ่ม ที่ยังมีไอ้พวกนี้นะไส้อะ
ไม่ไหวอิ่มค่อยกินพรุ่งนี้
เองไม่ทยอยกินนะเองรีบกินเกิน
ใช่
กินหมี่ไปเยอะเลย
หมี่อร่อยนะ
ใช่ กินหมี่ไปเยอะมันเลยอิ่ม
คือกินได้เลยไงไม่ต้องมารอไง
สุกแล้ว
สุกแล้วก็เอาไปลูก
เดี๋ยวแม่ใส่น้ำเพิ่ม กระเพาะเริ่มเล็กแล้วแบบ
เออ
กินน้อยลง
เริ่มอยู่ตัว
สมัยตอนที่ ลดความอ้วนอ่ะสมัยเรียน
ใครลดความอ้วนน้อยๆอ่ะ
หนูนี่แหละ สมัยแบบไม่ได้นี้หรอกคือ
พอ
กินพยายามกินให้กระเพาะมัน น้อยลง เพราะว่า น้ำหนักเยอะไงแล้วก็เวลาเดินอ่ะขามันสีกัน มันแสบนุ่งกระโปรงแล้วแบบ พูดถึงตอนเรียนนะ แล้วมันอึดอัดเวลาเดิน ก็ลดลงกินข้าวน้อยลงน้อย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 ก็ชินนี่นี่
กระเพาะมันแคบลง
ชินกับการกินน้อยอ่ะแล้วก็กินอะไรนิดเดียวก็อิ่ม แล้วพอหลังๆมา กินเริ่มเยอะขึ้น กระเพาะเริ่มเริ่มขยาย
ไม่มีคนแย่งไง
ปวดท้องแน่เลย
ใคร
<laughs> นู่นน่ะ <laughs> ไปแล้วเข้าห้องน้ำ
กินเยอะ
<laughs>
เฮ้ยมันมาโผล่นี่เว้ยตุ๊กแกไม่มาโผล่นี่เว้ย
ไหนนะ
เมื่อก่อนอยู่หลังบ้านด้วยมาโผล่ตรงนี้เว้ย นะ
เนี่ยมันจะเข้าเนี่ยหนูว่า
นะ
กลัวมันจะเข้ามาเนี่ย
ตัวอะไร
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกตัวใหญ่
เอ้าเหรอ
มาหน้าบ้านแล้ว
ไอตัวใหญ่มาหน้าบ้านเนี่ย ไม่ถ้าถ้าเราปิดกระจกมันเข้าไม่ได้หรอก
เข้า ใช่ถ้าปิดกระจกเข้าไม่ได้
ถ้าปิดกระจกมันเข้าไม่ได้ แต่ถ้าเราเผลอไม่ปิดกระจกนะมันจะเนี่ยมันจะมุดเข้าตาม
วันนั้นหนูว่ามันเข้านี่แน่เลย
เออเนี่ยมันเข้าตรงนั้นแหละ
มันไม่ส่งเสียงเลยนะตั้งแต่ดูมันไปตั้งแต่แบบ
เข้าได้ นี่ไงไอ้เนี่ยมันแค่ปิดเฉยๆเนี่ยมันมุดเข้าไปได้เห็นไหม
นึกว่ามันไม่มีแล้วนะ
เออมันโผล่หัวอยู่เนี่ย
เหรอ
ถ้าเจอสายกินตุ๊กแกมันจับยาก
สายกินตุ๊กแก
อืม อุ้ยก็จับมามีราคาด้วยนะ
อู้ แต่แต่ที่บ้านที่รันเนาะต้องจับตัวนั้นเนาะโอ้โหตัวโคตรใหญ่เลย
อืม โอ้โหนอนอยู่ไม่เท่าไหร่มันก็ร้องเนาะ
เออ
นอนนอนไปก็ร้องต้องไล่จับกันกลางดึกอ่ะ
ตัวใหญ่มากตัวนั้นน่ะ
นั่นอ่ะได้ใช้แล้ว
บ้านใคร
บ้านไอ้ป้าจี๊ดเนี่ย
ป้ายแดงอ่ะ
อ๋อบ้านป้าจี๊ดเหรอ
เออ
อืม
ไปจับกันตอนนั้นกลับบ้านไปนอน
นอนนอนอยู่ฮะ
นอนนอนอยู่โอ้โหร้องสนั่นหวั่นไหว
เออสงกรานต์โอ้ยร้องจะไหวตุ๊กแกตัวนี้
ตัวเท่ากับประมาณ
เปิดหลังตู้หากัน
สามนิ้วนี่มั้ง
มูตัวใหญ่ตัวใหญ่โคตร นั่นน่ะ
สารขายได้แพงนะ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
อุ้ยตัวสามนิ้วนี่แหละพ่อ
ตัวโคตรใหญ่เลยนั่นน่ะ
ถ้าคนจีนเขาเอาไปทำยาสมุนไพรไง
อืม อืม โอ้แต่ก็กินก็จับย่างสบายเลย
โอ้ย แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
บ้านเด็กนักเรียนแม่เนี่ย
ยายน้องเริ่มอิ่มละ
เอามาทำไอ้นั่นเลยนะถกหนังแล้วก็ย่าง
เดี๋ยว ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมยายน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายน้องครัวหลังเขาเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ